ธรรมะสวัสดี ตัวนี้ก็คือ Sakayamuni จากเรื่องมหาศึกคนชนเทพทำจากค่ายของคนไทยด้วยนะ กล่องสวยงามมากเลยการ์ตูนเรื่องนี้เขาจะเอาเทพต่างๆเนี่ยมาสู้กันแพ็กเกจด้านในจะเป็นโฟมกันกระแทกแบบนี้นะ เปิดเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีชิ้นส่วนให้เราประกอบ เริ่มต้นนะ ตัวฐานของเขาเนี่ยจะเป็นฐานเรซินนะ จะมีการเขียนชื่อว่า Sakayamuni อยู่ด้านหน้านะเอาละทุกคนนี่คือชิ้นส่วนทั้งหมดเดี๋ยวเราจะลองประกอบกันดู โดยปกติเรซินเนี่ยเขาจะไม่มีคู่มือมาให้ เราจะต้องหาจุดประกอบเองนะเราก็ต้องประกอบตัวใบของเขาไปก่อนนะ ตัวใบไม้นะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เนี่ยก็ใส่ด้านข้าง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฉากหลังนะเขาลงสีมาได้สวยมากเลย ใส่เข้าไปแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของเขานะ ใส่เข้าไป ใส่หัวเข้าไป แล้วนี่ก็จะเป็นอาวุธที่ถือ ก็จะมีแว่นตาเล็กๆ เป็นไงทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยไหม Sakayamuni หรือว่าซากะในเรื่องมหาศึกคนชนเทพนะ ตัวนี้ทำออกมาได้สวยมากเลย เอฟเฟกต์ต่างๆ ก็ดูลงตัว เดี๋ยวเราจะมาหากล่องใส่ให้กับเจ้าตัวนี้กัน เป็นไงเรียบร้อยเสร็จแล้วกล่องสำหรับใส่โมเดลตัวนี้ ต่อไปเราจะเอาโมเดลใส่เข้าไปในกล่องนะ มาดูกันว่าจะสวยมากน้อยแค่ไหน ตัวกล่องตัวนี้นะจะเป็นกล่องอะคริลิกออกแบบมาเพื่อสำหรับโมเดลตัวนี้โดยเฉพาะ จะมีไฟบนล่าง แล้วก็มีการแกะสลักด้านหน้านะ เป็นโลโก้ของตัวการ์ตูน มีการใช้สีทองเพื่อทำให้โมเดลเนี่ยออกแนวขลังมากยิ่งขึ้น background เนี่ยก็จะออกแบบให้ไปในทางเดียวกับโมเดล ลักษณะคล้ายๆตัวดอกบัวที่อยู่ตรงฐาน ดูสิ ใส่เข้าไปแล้วโมเดลดูมีออร่าและดูมีพลังมากขึ้นเยอะเลย ถ้าใครมีโมเดลตัวนี้ก็อย่าลืมหากล่องแบบนี้มาใส่นะ สวย